เจนุชมือขวาของแม่ตั๊กงานเข้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาถ้าใครดูจากวิดีโอการขายของอะไรก็ตามแต่จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยซี้กันสนิทกันน่าจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังกันเป็นอย่างดีอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ถูกดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชนเป็นหลักเลยนะครับแล้วศาลก็ไม่ให้ประกันตัวซะด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ก็นอนอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางแล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไม่รู้ว่าจะได้ประกันตัวในวันไหนคือทรัพย์สินมันเยอะผู้เสียหายมันเยอะแล้วก็เป็นข้อหาที่หนักหน่วงนะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอย่างระทึกแหละครับว่าเจนุชมือขวาเนี่ยจะโดนหรือเปล่าแต่ล่าสุดนะครับมีรายงานเข้ามาว่าตำรวจปคบ ได้ เตรียมดำเนินการออกหมายเรียกเจนุช เพื่อมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน ในวันนี้เลยนะในวันนี้แต่ ถ้าเป็นการเรียกครั้งแรกเนี่ยนะถ้าเจ้าตัวติดธุระถ้ามันฉุกละหุกเนี่ย อันนี้ไม่มาก็ได้นะครับแต่ก็ต้องมีเหตุผลแล้วก็ต้องให้เวลานัดหมายกับตำรวจแต่ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงนะผมว่าเคสนี้ก็เหมือนกับดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะครับเขาไปออกทีวีเลยนะ ออกทีวีเลยบางคนก็ไปลงบันทึกประจำวันบางคนก็ให้ทนายพาไปที่กองบัญชาการสอบสวนกลางกองบังคับการตำรวจปคบคือไปแสดงตัวเลยบอกว่าคือเราไม่รู้จริงๆเราไปทำงานกับเขาเฉยๆอันนี้เรื่องจริงนะไม่ว่าจะเป็นเจนุชหรือใครที่เขาบอกว่าเมียหลังอะไรใครเป็นเมียฝรั่งอะไรไม่รู้เนี่ยนะก็ควรที่จะไปแสดงตัวนะผมว่าคือคลิปมันเนี่ยมันเต็มโลกโซเชียลหมดแล้วพูดอะไรทำอะไรไปยังไงตำรวจเขาก็เรียกครับแต่ถ้าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยไปหาก่อนก็ได้นะครับอะไรที่เราไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้อะไรที่เรารู้เราก็บอกว่ารู้ก็ให้การไปตามข้อเท็จจริงนะยกเว้นเสียว่า รู้อะไรมากกว่านั้นนะซึ่งอันตรายนะครับถ้ารู้อะไรมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะโดนแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนก็ได้อันนี้จะหนักที่สุดเลยนะแต่ที่แน่ๆตำรวจเรียกแล้วนะว่าไงครับทางเจนุชแล้วหลังจากนี้เนี่ย คนที่เป็นเมียฝรั่งใช่ไหมเขาเป็นเมียฝรั่งหรือเป็นฉายาเฉยๆอันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะผมว่านะครับหมายถึงว่าตำรวจเขาต้องเรียกอยู่แล้วสนิทสนมกันทำงานกันเป็นระบบสักขนาดนั้นมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าตำรวจปคบวันนี้ร่วมกับปปงเลยนะครับบุกไปที่บ้านคฤหาสน์สุดหรูแล้วก็รถหรูของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ที่จอดอยู่นะครับได้ทำการอายัดทรัพย์สินรถหรูแล้วก็ตู้เซฟนะอายัดแล้วนะอายัดรวมไปถึงทรัพย์สินที่ร้านทองอีกต่างหากนะและเห็นบอกว่าบ้านหรูหรือว่าอะไรที่มีอีกเนี่ยนะครับหลังจากนี้จะเดินทางไปตรวจแล้วก็อายัดต่อไปนะครับนี่เป็น step 2แล้วนะครับ step แรกหลังจากที่ ดำเนินคดีในข้อหาหนักนะร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ถูกนำตัวเข้าเรือนจำไปละศาลไม่ประกันนะครับ step 2ที่หลายคนตั้งคำถามไงว่ามันจะหนักถึงขั้นฟอกเงินหรือเปล่า ก็นี่ไงฮะ ชื่อปปงเนี่ยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน คือที่ผ่านมาปปงกับปคบเขาประสานกัน แล้ววันนี้ลงแล้วนะฮะก็เริ่มต้นจากการอายัดเอาไว้ก่อน อายัดก็คือกึ่งกึ่งยึดนั่นแหละ แต่เป็นการเอามาตรวจสอบก่อนนะ ถ้าไม่ผิดเดี๋ยวคืนให้นะอายัด stop เอาไว้ละ stop เอาไว้ คุณผู้ชมดูนะฮะชะตากรรมของแม่ตั๊กหลังจากนี้เนี่ยพูดได้เลยนะครับว่า โอ้โห เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วไม่รู้หรอกครับ อนาคตภายภาคหน้าทรัพย์สินเหล่านี้จะโดนยึดหรือเปล่า เพราะข้อหาก็คือฉ้อโกงประชาชนไง แต่โดนยึดหรือเปล่า นี่แค่ไม่กี่วันก็ตามไปอายัดแล้วนะเห็นไหม อายัดแล้วผมถึงบอกวันก่อนใครที่เป็นผู้เสียหายนะครับ ซื้อทองมาเรียกเอาไปคืนซะเดี๋ยวถ้าตำรวจเขาอายัดเนี่ยทรัพย์สินเงินทองการที่จะเอาไปคืนเนี่ยมันจะยาก นะแล้วเห็นบอกว่าไปเปิดตู้เซฟขนาดใหญ่ไม่เห็นมีเงินเหลือเลยนะบอกว่าเอาเงินเนี่ยไปชดใช้ลูกค้าหมดแล้ว ที่ผ่านมามีการโยกย้ายหรือเปล่าอันนี้สังคมก็ต้องตั้งคำถามนะแล้วคนที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็น คนสนิทนะใช้คำนี้ละกันไม่ว่าจะเป็นเจนุชใช่ไหมเมียหลังเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ หรือไม่บริสุทธิ์ใจก็ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆก็ต้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับขออนุญาตขายของเลยนะสนับสนุนยุคลสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละ139น้ำหนัก130กรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคลสนับสนุนชุมชน ขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะนะ ชุดละ139สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ย นะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ139 บาทน้ำหนัก130กรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ139อันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน อยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่นอันนี้99 บาท100 กรัมนะจากนครชัยศรีนะฮะจากชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกรอบมากนะ กรอบมากชุดละอันนี้ชุดละ99ชุดละ99นะถ้าสั่งพร้อมกันมันก็ค่าส่งก็จะถูกนะ อันนี้กรอบอันเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นหมูทุบอันนี้จะเป็นหมูแผ่นภูมิปัญญาคนไทยหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ย นะนครชัยศรี นะกรอบมาก99 บาทไม่ผิดหวังแน่นอนครับ99 บาทน้ำหนัก100 กรัมนะจะเอาหมูทุบจากสิงห์บุรี หรือจะเอาหมูแผ่นจากนครปฐม ไม่ว่าตัวไหนก็ได้ช่วยสนับสนุนสินค้าชุมชนนะให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ได้ช่วยสนับสนุนทีมข่าวย้ำนะครับเงินบริจาคนี่ผมไม่เอานะครับหรือหลายคนเนี่ยผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่รักและก็เอ็นดูถึงขนาดจะพอมีหน้าทุเรียนก็อยากจะส่งทุเรียนมาให้พอมีหน้าอันนั้นก็อยากจะส่งอันนี้มาให้กินให้ทานให้ฟรีเลยนะครับผมก็เกรงใจ นะครับคือถ้าให้เอาของใครฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะเอานะครับนะเพราะเกรงใจยิ่งเศรษฐกิจการทำมาค้าขายแบบนี้ผมคนทำมาค้าขายลูกแม่ค้าลูกหลานชาวบ้านเนี่ยเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอบคุณมากแค่มีน้ำใจต่อกันเนี่ยโหมันก็สุดยอดแล้วนะเนี่ยฮะสนใจเพียงก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหมูแผ่น99หมูทุบ139นะครับนะ หรือจะเอาน้ำพริกกากหมูไหมครับอันนี้สูตรแม่ผมเองนะฮะ สูตรยุคลเองเห็นไหมฮะประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะจากสูตรของแม่นะครับอันนี้99นะครับน้ำพริกกากหมูเนี่ย99ชุดละ99 บาทน้ำหนัก100 กรัมบวกๆนะครับทำสดใหม่เสมอนะครับเห็นไหมผมก็จะคิดเอาแบบที่ผมชอบกินน่ะผมจะทำกากหมูเยอะหน่อยนะฮะอยู่ข้างบน ข้างล่างนี้ก็มีนะครับก็ใส่เข้าไปเป็นน้ำพริกอย่างดีทำสดใหม่นะครับ ก็จะใส่กากหมูไปเยอะหน่อยอันนี้ชุดละ99 บาทอันนี้ผมทำเองเลยนะครับเป็นสูตรของผมที่ผมกินนะเป็นสูตรของคุณแม่สูตรจากอำเภอปัวจังหวัดน่านแล้วก็เอามาทำแบบตอบสนองความต้องการของสังคมคนยุคใหม่เขาชอบกินกากหมูอะกรอบๆ100 กรัมบวกๆนะราคา99 บาทนะครับ เช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคลครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคลสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ สุดยอดนะครับ ทำมา 3 ปีแล้วนะครับ ยอดขายต่อเนื่อง ไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับ 1 ของไปรษณีย์จังหวัดน่าน การันตีเลยนะฮะ ชุดละ 150 บาท หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจ สนใจเข้ามานะครับ เป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน หรือที่เรียกว่าจิ๊นส้มนะครับ เดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ สุดยอดแล้วครับ หนึ่งชุดนี่จะมี 10 ชิ้นนะ 10 ชิ้น 150 บาทเท่านั้นนะ นี่เขาเรียกว่าจิ๊นส้มอ่ะ ใครรู้จักไหม จิ๊นส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่าน ทำสดใหม่ มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ 2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลย กินกับข้าวเหนียวนะ จริงๆมีพริกขั่วนะ โอ้โห สุดยอดเนี่ย เดี๋ยวดูนะ 150 นะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามา